น้าค่อมด่าหน่อย
ได้ครับ ว่าไงไอ้
ด่าหน่อย
เรื่องนี้คุณผู้ชมคะเป็นการแก้แค้นสำหรับคนที่ชอบจอดรถแล้วก็เผลอดึงเบรกมือนะคะ มีการแก้แค้นโดยการปริ้น เอ สี่ ด่าแสบค่ะ งานนี้น้าค่อมก็มานะคะหนุ่มเดือดร้อนถึงขั้นต้องแบบว่าปริ้นกระดาษมาแปะรอบคันเลย แล้วไม่พอต้องปิดร้านเลยทีเดียวค่ะวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ สมาชิก TikTok ที่มีชื่อว่า ที โอ เอ็น วาย โอ ห้าสี่เจ็ด ค่ะ เขามีการโพสต์คลิปรถเก๋งคันหนึ่ง ซึ่งจอดซ้อนคัน แต่ว่าดึงเบรกมือทิ้งไว้อะคุณผู้ชม จนไม่สามารถเคลื่อนรถได้นะคะ เลยถูกแก้เผ็ดด้วยการเขียนกระดาษด่าไปเลยค่ะ ด่าติดรถ โอ้โห แทบจะรอบคันเลยนะคะ โดยมีการระบุข้อความบอกว่าสมน้ำหน้าโดนน้าด่าไปที ไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
น้าค่อมด่าหน่อย
ได้ครับ ว่าไงไอ้
ด่าหน่อยนะค่อม ไม่ได้
เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ในคลิปเนี่ยรถเก๋งคันดังกล่าวค่ะ จอดรถซ้อนคันไม่พอคุณผู้ชมคะ มีการดึงเบรกมือไว้อีก โอ้โห ซึ่งก็มีกระดาษเขียนข้อความติดกระจกหน้ารถเหมือนกันนะคะ บอกว่าเอ่อจอดรถขวางทางเข้าออกควรมีจิตสำนึกบ้าง คนอื่นเขาเดือดร้อน แล้วก็มีอีกแผ่นหนึ่งค่ะ แปะที่กระจกด้านฝั่งขับ เอ่อ ฝั่งคนขับนะคะ บอกว่าจอดรถซ้อนคันดึงเบรกมือขับ มึงหรอ นอกจากนี้ค่ะยังมีการแปะอีกแผ่นหนึ่งไม่ยอมแพ้ค่ะ โอ้โหแทบจะรอบคันนะคะ อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยแปะไว้ที่กระจกด้านข้างประตูหลังค่ะ เป็นภาพของน้าค่อม ซึ่งเป็นตลกที่โด่งดังนะคะ แล้วก็ล่วงลับไปแล้วค่ะ มีตัวหนังสือเหมือนเป็นหน้ารูปน้าค่อมนะคะ และเขียนว่าไอชัด อ่า ตามที่เป็นเสียงของน้าค่อมนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมค่ะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเหมือนกันค่ะ รวมถึง มีหลายๆคนเหมือนกันที่พูดถึงพฤติกรรมการจอดรถแบบนี้เนี่ย บางก็บอกว่าคนขับเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีเข้าเกียร์ว่างตอนจอดหรือเปล่า ใช่เหรอคะคุณผู้ชม ในขณะที่ผู้โพสต์ค่ะ ก็มีการเข้ามาตอบคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่าพี่คนที่เอามาแปะเนี่ยเขาแปะตอนแปดโมงเช้าแล้วก็เขามาเอารถออกตอนห้าโมงเย็นเลยครับ หมดเวลาทำการ แล้วก็มีการยังบอกอีกนะคะว่าผมไม่ได้อยู่ต่อครับ แบบเหมือนเหมือนประมาณว่าปิดร้านไปครึ่งวันเลยไงนี่แหละค่ะ รถเข้าร้านไม่ได้เลย ก็เลยต้องมีการปิดร้าน เป็นไงคุณผู้ชมคะ เดือดร้อนคนอื่นเขาหมดเลยค่ะ ถึงขั้นต้องปิดร้านเลยทีเดียวนะคะ งานนี้ค่ะ ทุ่มทุนมากๆเลยนะคะ ปริ้นติดรอบคันไปเลยสิคะ เอาเป็นว่านี่แค่แบบว่าปริ้นติดเฉยๆนะคะ บางคนเนี่ยแก้เผ็ดหนักกว่านี้อีกค่ะ ใครที่ชอบจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่น แล้วก็เผลอดึงเบรกมือเนี่ยระวังให้ดีนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ไอฉัดเสียงน้าค่อมก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม